ป๊าดครับพี่น้องดอกนี่ โอ้ยอยู่หกๆพี่เด้อครับหมุนเข้ามาจังพอ โอ้ยงามขนาดเนาะนี่ครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ โอ้ยสองดอก ครับโอ้ย ดอกนี้ครับ งามขนาดครับพี่น้องดินมันสุ่มดีครับอยู่นี่ จุ่มนี่ครับ โอ้ยบานแล้วครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับบ่าวทิวพามาหาเห็ดเนาะครับมื้อนี้บ่าวทิวกับพามาป่าบ้านบกเนาะครับอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ พร้อมแล้วก็ไปลุ้นกันเลยครับว่าสิมีเห็ดให้เก็บบ่ครับมื้อนี้ไปครับ นี่ครับสองดอกแรกครับ เห็ดที่แห้งๆครับพี่น้องทางบ้านบกเฮา มื้อนี้ นี่ อีกดอกนึงครับนี่ อ๋อพี่น้องครับนี่ แห้งคักขนาดเด้เห็ดจนลังแตกเบิดครับ อุ้ยขาอยู่ลึกๆเด้อ นี่ครับเบิ่งนี่แม่นบ่นี่ เดี๋ยวสิอันนี้เบิ่งดินปูดๆขึ้นแนวนี่ นี่บ่มีหยังบ่ โอ้นึกว่าแต่เห็ดเนาะพี่น้องนี่ ตามนี้แหละครับ เบิ่งครับพี่น้องโอ้ยดอกเห็ด นี่ น้อยหน่อยนี่ แต่ว่าเห็ดมันก็บ่ใหญ่หรอกครับเป็นดอกแคะๆครับมาเบิ่งสิ ดอกใหญ่สุดเพิ่นนี่ คิดว่าน่าสิดอกใหญ่แห้งแล้วครับนี่เบิ่งโอ้ยหลังแตกเบิด ดอกใหญ่เติบอยู่ครับ โอ้หลังจนแตกครับแห้งแห้งขนาด นี่อีกดอกนึงครับ โอ้แดงดีขนาดครับหุ่มนี่ ป๊าดครับพี่น้องดอกนี่ โอ้ยอยู่หกๆพี่เด้อครับหมุนเข้ามาจังพอ โอ้ยงามขนาดเนาะนี่ครับ สองจูมครับอยู่ในรูปเลยครับ อันนี้เห็ดแดงกอเด้อครับนี่ แต่ว่าดอกหน่อยๆก็น่าสิเป็นน้ำ ดินมันแห้งน้ำแล้วครับนี่ เขาสู่หนาหนาวเต็มโตแล้วครับ นี่ครับโอ้ย แห้งๆครับนะเบิ่งขาก็หักเลย หลังแตกครับ นี่หลังแตกแล้ว นี่หลังแตกแห้งเบิดเลยครับพี่น้องนี่ แดงจึ่งขึ่งครับ โอ้ย มีแต่ดอกจุ่มๆครับมื้อนี้ จุ่มน้อยๆแห้งๆดอกครับ พี่น้อง คืองาใหม่ออกเด้นี่ครับ พุ้นนะ อุ้ย ดอกงามอยู่ครับนี่ หม่องนี้ดินมันซุ่มๆ มันจังดอกใหญ่ครับนี่ โอ้ย ดอกเห็ดครับพี่น้อง โอ้ย เนาะ บ่เอาก็บ่ได้ดอกครับนี่ ถือว่าเกือบใหญ่แล้วล่ะครับ เห็ดมันดอกบ่ค่อยใหญ่ครับ ดอกเห็ดครับพี่น้อง แห้งขนาดครับ เบิ่งพุ้น แตกเหือบเบิด อีกดอกหนึ่งยับมาข้างกันนี่แหละครับ สองดอกบัดนี้ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยๆ ดอกกำลังได้ซ้ำนี่ครับพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ด อุ้ย เทิงแห้งเทิงแตกเนาะครับ ไปครับ ไปลุ้นกันกับบ่าวทิวคือเก่าครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ซุ่มดอกน้อยๆที่เก็บมานี่ ถ้าบานก็เป็นดอกจังซี่แหละครับ โอ้ ว่ามันเห็ดแดงหน่อยพุ้นละครับ มันหน่อยแห้งครับพี่น้อง มาเบิ่งนี่ครับ สองดอก ของหักใหม่ นี่สองดอกงามๆครับ อุ้ย ขาขาดครับพี่น้อง ขามันอยู่ลึกแห้งเลย นี่ดอกแบบไงครับ ป๊าดดอก จุ่มๆเลยครับ ครับ นี่ในป่าหกครับ ดอกจุ่มๆครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ดอกแดงจึ่งขึ่งนี่ครับ ดอกงามครับ นี่ หกๆ ดีครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งครับ ดอกสีชมพูครับ สีออกอ่อนๆเนาะครับ นี่มันบ่ถืกแดดครับ หลีหกหลาย สีดอกหนึ่งครับ ถืกแดดน้อยหนึ่งต้น มีแดงๆแน่ครับ นี่ เห็ดแดงกอแล้วครับ ครับโอ้ย ดอกนี้ครับ งามขนาดครับพี่น้องดินมันสุ่มดีครับอยู่นี่ นี่เบิ่งครับโอ้ยแดงจริงคืงเลย จุ่มหน่อยครับนี่โอ้ยหักเลย แง้งเลยครับ จุ่มนี่ครับ โอ้ยบานแล้วครับ ว่าแต่จุ่มครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องโอ้ยกำลังหมุนออกมาครับ พื้นดอกหนึ่งพี่ เห็ดแขะครับนี่ ครับพี่ ใส่ใบตองครับ นี่ อุ้ยงามขนาด นี่โอ้ สมบูรณ์แห้งครับดอกนี้ถือว่าดินชุ่มครับ โอ้ บานครับพี่น้องนี่ เก็บเห็ดไว้ให้ผู้เฒ่าแกงครับมันแรง นี่โอ้ยแกงแสบครับรุ่นนี้ โอ้ยแหงทีมก็มีครับพี่น้องบ่ได้มาหาจักเทื่อครับ เอ้าเป็นเสืออยู่นี่แล้วเนาะ เห็ดหนาหวานครับนี่ นี่ดอกสีแบบนี้เนาะครับนี่ออกม่วงๆแน่กับบ่ม่วงปานใดหรอกครับ นี่อีกดอกหนึ่งโอ้ย ดีดีขนาดครับ จุ่มหนึ่งครับนี่ นี่ครับโอ้ยดอกเห็ดกำลังจุ้มๆครับ นี่อีกจุ่มหนึ่งครับ อุ้ยขากับดอกเบิ่งครับพี่น้องดอกจนสิปกขาแล้วครับนี่จังสิแนมบ่เห็นขาเลย หาเล่มไปทีละดอกนี่แหละครับพี่น้องโอ้ยหมุนเบิดอันนี้ อาดครับพี่น้องจุ่มนี่6ดอกครับจุ่มละ2ครับ อยู่หมองละ2ดอกเลยนี่ โอ้ ขาสั่นแห้งพี่น้องนี่ ดินติดดีขนาดนี้ พี่อีก2ดอกโอ้ยพี่อีกดอกนึงครับพี่ อยู่ข้างใต้พี่ เห็ดดอกบ่ใหญ่ครับเป็นเห็ดแขะ มันบ่เป็นหนาฝนครับเดี๋ยวนี้แต่ว่าเห็ดถังอยากออกแห้งครับนี่ อีก2ดอกครับ นี่ เห็ดเผิ้งขมิ้นครับนี่ ท้องเหลืองๆ นี่ ดอกสีส้มๆ แน่ครับ โอ้ พี่น้อง ดอกนี้ครับ ดอกใหญ่เติบครับนี่ จูมงามๆ เลยครับ หาเบิ่งนำฮ่มแถวนี้ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งเห็ดกับบ่าวทิวครับ ว่าบ่ออกก็ได้เก็บอยู่เนาะครับพี่น้องนี่ ฮ่มละสองดอกสามดอกก็ว่ากันไปครับ แต่ว่าก็ออกสู่ฮ่มอยู่ เห็ดก็ส่วนมากก็สิมีเห็ดขาสั้นๆ นะครับ เพราะว่ามันก็บ่แม่นหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้ว ดอกแตกๆ ก็มีครับ ที่ได้มื้อนี้ก็ส่วนมากก็มีแต่ดอกจุ่มๆ ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้เคิ่งกะต่าครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้จังได๋ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวก็สิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ